ครับผมผัดซี่คาวนี้่ะเป็นไงบ้างครับทั้งแต่เตรียมจัดงานนี้เพื่อแฟนคลับเลยใช่ครับผมก็ตื่นเต้นครัตื่นเนต้นเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นการรวมตัวเป็นไม่ใช่คอนเสิร์ตแต่เป็นแบบการรวมตัวสัมมนาครับผม<อ>บพูด<อ>ประปากพูดคุยแบบสไตล์กันเองเออใช่ขอบคุณหน่อยขอบคุณนแต่แย่เย็นมากจะพันห้าร้อยคนใช่ไหมวันนี้ที่ลุชชี่พาร์พันห้าสิบเจ็ดพันห้าสิบเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดคนมีมีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขไหมครั ซือไม่เกี่ยวซื้อได้นะครับอไม่มีไม่มีไม่มีอ๋อแต่ฟนๆก็คือเป็นฟรีด้วยถูกณแม่ใช่ครับผมมามาจอยกันครับผมเพราะว่าวันนี้ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตก็มาจัดสัมมนาแทนเออมัเป็นตอนพิเศษเลยครับเป็นพิเศษของเราใช่เพราะว่าปกติไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้จัดตรงวันเกิดนะครับอันนี้ก็จัดตรงวันเกิดของตัวเองด้วยก็มาอยู่ด้วยกันร่วมโมเมนต์พิเศษด้วยกันเก็บเป็นความทรงจำ สามบเอขวบใช่วิตเรให้าสาหนึ่ขวบให้อย่างนี้สัตว์ชีปีของเรารู้สึกแตกต่างมากท่าสามสกับ31รู้สึกแบบแตกต่างนะเพราะมันมันเริ่มนับเลขไปแล้วครับผม<อ>แต่สุดท้ายก็อายุก็เป็นเพียงแค่ตัวเลขครับยังรู้สึกเด็กอยู่นะจริง<ม><ม>ยังมีความเด็กอยู่ครับผมแต่ก็รู้สึกว่าเออก็ต้องมีมีอะไรที่แบบมั่นคงในชีวิตแล้วในการ เลี้ยงตัวเราเองหรือว่าครอบครัวให้มากขึ้นไปกินซูชิไทยนะไม่ไม่เซอร์ไพรส์นะผมรู้อยู่รู้อยู่แล้วคุยกับหนูเมื่อวานว่าหนูหนูมาแน่นอนคิดว่าไงก็ต้องมาอยู่แล้วแต่จะมาช่วงไหนหนูก็สารภาพว่าจะมาช่วงไหนหนูก็จะบอกแต่ก็ไม่บอกครับผมก็เลยมาเซอร์ไพรส์ตอนแรกเห็นในทวิตเตอร์ว่ามีพิกหนุ่มคิดในใจทคาทานสังเกตนิวก้อยนิวไก่ก็กระเดินกันนะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจแล้วก็ ตอนทีมงานใส่มีทีมงานใส่แล้วทีมงานก็ทำยิ้วกดเดิดดูเออมันก็กระเดิ่มกันเพราะว่าเพราะว่าเสื้อผ้ามันก็ตุ้มมันแบบกระเดิดอะไรเงีง้ยแต่คิดในใจว่ามันต้องมาช่วงสุทายมันเกิดแน่ก็เลยมาจริงแต่ไม่คิดว่าจะใส่ใส่ชุดพิกหนุ่มมา,าชุดหมามา,าจริงจริงเขาก็ตัต้งใจจะมาสุดท้ายเราแต่ก็ปิดไม่อยู่ปิดไม่อยู่จำอะไรเขาได้พี่จีนเราทักแต่แรกหรือว่าเป็นมนตอนแรกจำไม่ได้แต่ถ้าโผมมาช่วงเกิดยังไงก็เป็นหนู่แน่นอนถ้าเป็นคนอื่นก็เฟลนะ แล้วก็แอบสังเกตเปิดซิปลักเอาใส่เสื้อซูเปอร์ซานอิเมียนีเ่เห็นเข้าไปดมกลิ่นด้วยตอนแรกดมก็ได้กลิ่นน้ำหอมแต่ไม่ใช่น้ำหอมอยู่ๆแต่น่าจะเป็นน้ำหอมที่เขาชิจิมา,าวันนี้เมื่อกี้แทนแต่เรลองน้องเฟย์มีนักเกมมีอะไร,รอันนี้คืออนจรินดาทุกอย่างเราคิดเองอยังไงพี่สิทีจ่จริงก็อยากให้ชิซๆครับผมแล้วก็อยากเล่าเรื่องในในภาพที่เราอยากเล่าไม่รู้ว่าเรารู้เรื่องหรือเปล่าแต่ก็พูดไปตามความรู้สึกฟิวๆไปครับผมแล้วก็มี เล่นเกมแล้วก็โพสอีกที่แฟนคลับครับผมก็เอามาถามตอบกันครับแล้วตอนนี้ก็คุยเรื่อยเปื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยเลยไปเรื่อยๆเอออะไรไปกินนี่นีอะไรให้นอกจากเป็นเค้กไหมคะที่ถือไม้เป็นเค้กยังยังรออยู่ฮะยังรอยังไม่ได้เลยฮะรอไม่่ใสแต่แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่สี่นี้ก็บอกหนูไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆหรอกเก็บตังค์ซื้อบ้านเพราะว่าหนู่ทางเก็บตังค์ซื้อบ้านอยู่อยู่ด้วยกันอยู่กับพ่อแม่สิ เก็บบ้านอยู่ด้วยกันเหรอยัต้องซื้ออีกอันอันนี้คือหมายความว่าเราไม่ต้องบอกน้องไว้แล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรให้เราหรือยังไงหรือบอกแล้วบอกแล้วแต่หนูไม่ได้ซื้อมาให้เลยครับบอกว่าไม่ต้องซื้ออะไรแพงๆอยากได้บ้านอยากได้รถอยู่แล้วครับผมนี่คิดไหครบว่าจะเป็นอะไรอะไรอไม่รู้เลยะหนูก็คงคิดหนักเหมือนกันว่าจะซื้ออะไรเฮียนี่ก็แอบดูหนกันถ้าซื้อให้จะเป็นอะไรหรือว่าไม่ซื้อพี่ มีมีกระซิบบอกน้องไหมคือไม่เลยตอนนี้ไม่เลยฮะตอนนี้ไม่ได้พูดอะไรหรือว่าอยากได้อะไรเอ่อปกติเราก็ให้อะไรสี่อยแล้วแต่หนูเลยครับผมแล้วแต่หนูเลยจริงถ้าอยากได้ไม่ทันแล้วพูดตอนนี้ไม่ไม่น่าจะพูดหรอกเออน่าจะซื้อไปแล้วเราไม่รู้เหมือนกันต่ใครยังไม่ได้ให้เราใช่ไหมใช่จริงเขาไวคอรเราคนแรกเลยนะสวยพรคนแรกผมอะคือเพื่อนสนิทผมเออคิดในใจ มนูโทรมาเสียแรกทำไมเนีแล้วก็ต่อไปก็หนูครับหนูโทรมาเออแล้วเขาเขาไวปพรออะไรนะอยากหนูเพรากว่าอะไรอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วหนูพูดไม่เก่งหนูพูดไม่เก่งก็ไม่รู้จะไปพันไปพรออะไรก็มาชวนคุยแต่ผมมาชวนคุยมากกว่าเออชวนคุยกระขว้าแล้วก็บอกเออรักเนี่ยนะตามสไตล์หนูแค่นี้มีความสุขแล้วแค่นี้ก็จริงจริงเห็นหนูแฮปปี้ผมก็แฮปปี้แล้วครับผมโปรเจกต์โปรเจกต์ที่สี่ข้างหน้าเมื่อกี้เดี๋ยวยังไ ยังใช่ไหมครับผมคร่าวๆเขาบอกว่าประมาณึงสี่ล้านอือมัถึงถึงบดซีถ้าสี่ล้านคือมากกว่าซีมีโชฮะเออไม่เถึ่ถึงนะเขาบอกใครบอกนะแต่ข่าวไปนับมาแล้วค่ะน้อยไปไหมไม่ได้ไปเฮ้ยไปนับมาแล้วนับยังไงฮะนับห้าสิบหรอพี่ไปนั่งนับแล้วเมื่อกี้แบบเป็นชีพบดละอ๋อจิบได้เลยครับอ่ะคุณนะ เนื่อจริงผมบอกทุกคนหยิบไปเลยฮะไม่โปรติคือแป็นขับเพราะว่าจะให้รู้แล้วใช่ไหมในในช่วงวันเกิดมีครับมีอะไรกันอยู่บ้าแล้วโตติมีหลายบ้านมีอินเตอร์แฟนด้วยพี่ซีเมเนจยังไงอ่ะเวลาแบบแฟนขับแล้แบบทำโปรเจกต์ให้เราแบบใหญ่ๆแบบเนี้ยเมนเทดมาถึงแบบเงินเราทำอะไรยังไงบ้างเนยอ๋อจริงๆกว่าจะแกะเสร็จทุกอย่างก็นานนะแต่ก็ให้ให้ทีมงานช่วยแกะแล้วก็ทั้งบ้านช่วยแกะครับคุณถามว่าเมเนจยังไงก็ เก็บไว้เข้าธนาคารบางท่ามีโอกาสก็เอาไปร่วมทําบุญครับผมเพราะว่าของแฟนคลับก็เยอะเหมือนกันแต่เราก็บอกแฟนคลับว่าขอนะสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าอยากเอาไปบริจาคอย่างเงี้ยครับผมเราก็ขออนุญาตไปบริจาคนิดหนึ่ก็มีการแบบแบ่งเงินไปมอบให้ทุนด้วยมีครับครั้งนี้ก็อยากอยากจะทําบุญแบบบริจาคเหมือนกันครับผมปกติชอบทำบุญแนวไหนครับจริงโจริงๆทุกแนวแต่จริงๆผมอยากไปที่แอนซีนที่คนเข้าไม่ถึง แล้วก็ไปแบบว่าบริจาคตรงนั้นมากกว่าเพราะมันมีอีกหลายที่แหละแต่เราต้องขับรถไปแบบดูอะไรเงี้ยไปทานอะไรเงี้ยครับมันอยากไปที่ที่แบบว่าการช่วยเหลือไม่ตื้นๆอะไรเงี้ยหรอกแล้วเราจะไปลงทุนที่เองอยะะ่างหลังครับมันก็น่าสนใจนะมันจะอยากไปอยากไปมานานแล้วครับผมที่เคยบอกไปเออจริงๆนะครับแต่ตอนนี้เหมือน,นส่วนใหญ่แบบอาอย่างแฟนคลับคุยกับพี่ออฟอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออ ยินดีช่วยไหมก็ยินดีเพราะเขาเหมือนรีเสิร์ชเองเขาเขาแฟ็นผับเอาตัวเขายังไปรีเสิร์ชมาแล้วก็ช่วยบริจาคก็มีอ่ะผับอะไรใช้คำไหมคะเส้นดีโปรเจกต์ต่างๆทั้งกับเขาครับผมก็จริงๆอยากไปเก็บทุกโปรเจกต์เลยครับผมซึ่งปีนี้เห็นแบบโอ้ยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นจอยดีนะครับผมทําบุญมีสะพานด้วยสร้างสะพานแล้วก็แกลเลอรี่ใหญ่มากแล้วก็ทําอะไรสิ่งที่แบบรู้สึกมันยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีก็ ขอบคุณมากเก่งใจมากมากเหมือนกันครับผมยังไงก็สิ่งที่เขาทําให้ก็คงเป็นความรักที่อยากจะมอบให้ผมก็ยินดีรับมากมากครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนทําโปรเจกต์ให้นะครับผมไม่ว่าโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่นะครับผมยังไงก็รักผมแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขอยู่ด้วยกันไปนานๆเลยเม่อกี้ที่ชื่อสะพานสะพานที่คือสร้างใหม่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่เห็นนะเห็นเขาลงแต่เป็นต่างประเทศครับผมเห็นก่าจริงเหรอ แต่ไม่ได้อันนี้ครับแต่บอกเขาบอกว่าร่วมทำบูชสร้างสะพานอ๋อจะตั้งชื่อสะพานหรือชื่อเรายังไงเหมือนน่าจะเป็นเป็นป้ายบิบอร์ดแล้วเป็นชื่อถ้าเขียนชื่อเต้ยก็เขินเนี่ยนะเออก็ได้เห็นโปรเจกต์ผ่านมาแล้วว่าเห็นให็นหลายโปรเจกต์เลยครับผมเออโอเคได้มีเวลาได้ไปเลยติดตามดูทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับขอบคุณค่ะครับผมวันเดเจค่ะ Happy birthday ครับ